ตำป่า ตำป่าแซ่บมากๆ รสชาติแบบสุดยอดอะ ใส่พริกยี่สิบเม็ด เผ็ดสะท้านทรวง หืม ดูน้ำส้มตำแบบนัวๆแซ่บๆ โอ้โห จวดมาก กินด้วยกันนะคะทุกคน เมนูแบบแซ่บ แซ่บสุดๆ นี่จ้ะกินแคบหมู จี๊ดมาก อื้อหือ หมูยอ หอย แซ่บๆคำโตๆ ดูพริกซะก่อน สีพริกนี่แบบ อื้อหือ สะท้านเลย ดูจากสีสันนี่แซ่บมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะคะ แซ่บจริงๆ หืม สุดยอดเลย นี่ขนมจีน สุดๆ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ชั่วโมงนี้แซ่บมาก มาจ้า มากินด้วยกันนะคะทุกคน อืม หอย ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินส้มตำต่อนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อย